สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
ถึงบ้านแล้ว หน้าที่ต่อไป ตั้งแต่เช้าจนค่ำพี่น้องคะ เก็บมากะว่าหยังก็ เก็บมากะว่าเมื่อยล่ะ ต้องมานั่งงุ้มล้างอีกเด้อบัดนี้พี่น้อง มึงดูเนี่ยค่ะ อันนี้ล้างไปแล้วชุดหนึ่งได้เนี่ย ว่าสิบ่ถ่ายทีแรก บัดนี้มันก็สิโดนเติบ สาวเฉิ่มก็เลยสิว่า เอ้า สาวเฉิ่มกับพี่น้องก็เลยสิว่าสาวเฉิ่มไปไสเนาะ เพื่อสิเฮาไปกินข้าวพี่น้องคะ บัดนี้สิล้างเห็ดนี่อีก ซุมเห็ดปวกใหญ่นี่ก็ล้าง อันนี้ก็ล้างแล้ว อันนี้ นี่ อันนี้ก็ล้างแล้ว เห็ดปวกขาว งามนี่เนาะ เห็ดปวกขาว นี่เห็ดปวกใหญ่ค่ะ มื้อนี้ละลายเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะ ละลายเกลือแล้วเราก็จะเอาสาวเฉิ่มสอมไว้ตะเวนพุ้นล่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ล้าง แช่ลงไปก่อน โอ้ งามนี่เป็นดอกเป็นขาดี เห็ดปวกใหญ่มันต้องเป็นดอกเป็นขาต่อพี่น้อง ขนาดว่าบานแล้วดินี่ ลูกสาวก็อยากมาซอย ซอยกวนแม่หรือว่าสิมาซอยแม่บุ
ไม่ขวมบ่เข้า
เบิ่งแน่ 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 เฮาแช่ไว้จักบาด จักบึดเนาะค่ะ ให้เพิ่นนุ่มๆ พุ้นน่ะพี่น้อง ไว้สิแจ่วเนี่ย ซุมเนี่ย มื้อนี้สิ อันนี้ไว้สิแจ่ว อันนี้สิผัดน้ำมันหอยกินแลงนี่ค่ะ มื้อนี้เนาะเถอะเนาะ
แม่น
ส่วนดอกตูมเฮาสิล้างไว้อยู่บ่
ล้างไว้เลย
ฮะ ล้างเอาไว้จังซี่หรือว่าสิล้างไว้ ดอกตูมบ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่น
สิประมาณ 2 ขีดนี่แหละเนี่ย สาวเฉิ่มว่านี่เด้อค่ะ แยกไว้นำ บัดเทื่อเอาไว้กินมื้อหน้า เบิ่งก่อน คันบ่เมื่อยก็สิล้างนะค่ะ ส่วนสิล้างอันนี้แล้ว ส่วนสิปอกหน่อไม้ค่ะ เพราะว่าแม่ก็เมื่อย บ่ให้ลาวยุ่งนำเด้เนี่ยพี่น้อง แม่ลาวก็ยัดหน่อไม้ส้มหมดมื้อกับขั่วบักพริก ถ่าสาวเฉิ่ม เปลี่ยนกันสลับอยู่เฮือนเนี่ย บ่ได้มีผู้ใดได้พักได้หยังเลย ก็เลยบอกให้ลาวเมือพักผ่อน เพราะว่าซุมื้อนี้ลาวตื่นตี 3 ตี 4 เนาะพี่น้องเนาะ ตื่นตี 3 ตี 4 ตื่นไปเฮ็ดบุญ อันหยังก็ตื่นไปวัด ลาวเป็นแม่ออกค่ำเนาะค่ะ นั่นล่ะ ลาวก็ตื่นไปวัดไปวาล่ะ สาวเฉิ่มก็เลยบอกว่าเมือพักตะเวนซะ สาวเฉิ่มสิงุ้มเอาดอกเนี่ยค่ะ บ่ได้ยากดอก เฮาก็เฮ็ดกับนายงูดำซอยกัน พี่น้องเพิ่นว่าอยู่ว่า อัน ยามเฮ็ดเวียกก็คือบ่ตั้งกล้องเฮ็ดซอยกัน ลาวก็เฮ็ดซอยกันสุดขีดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสาวเฉิ่มก็อยากให้ภาพ เพราะว่าคันอยู่หลังกล้องแล้วเฮาก็บ่รู้ว่าภาพสิเป็นจั่งใดเนาะ
แม่นครับ
ก็สิบ่เห็นมุมนั่นมุมอัน โอ้ ก็สิบ่เห็น เดี๋ยวภาพเบลอ เดี๋ยวภาพตัดไปจั่งซี้นะพี่น้อง สาวเฉิ่มก็เลยกับนายงูดำ อัน แต่ว่ารับประกันได้เลยค่ะ ลาวก็เฮ็ดเวียกเบื้องหลัง เพราะว่าสาวเฉิ่มถ่ายแล้วก็สต็อปไป ลาวก็มานั่งเฮ็ดนั่นล่ะ แต่ว่าพี่น้องก็อาจจะบ่ได้เห็นร่วมทีม เพราะเฮามีกันอยู่สองคนนี่เด้ ถ่ายทำเป็น คันนายงูดำไปถ่ายกะอันนั้น คันตั้งกล้องก็ย้านพี่น้องว่าอันเนี้ยก็ล่ะ บ่เห็นนั่นเห็นนี่คัก หรือว่าบางทีสาวเฉิ่มอาจจะถ่ายไปแล้วบ่ได้ลงก็ได้ ย้อนหยังพี่น้อง จักมันสิเบลอ จักมันสิขวำเนาะ งามงามเด้อค่ะ บ่แม่นเห็ดเฒ่าเด้อเนี่ย พี่น้องมาเบิ่ง เห็ดไม่ได้แก่นะคะ แต่ว่าเห็ดมันถืกเกลือ มันก็จะเป็นกีบบางลง นี่เวลาเฮาล้างอยากให้กินเห็ดแซ่บเนาะค่ะ เฮาก็สิงมๆ ดอกเพิ่น สั่นเอาอยู่ขี้ดินอยู่กีบเนี่ย มีแต่ดอกนุ่มๆ พี่น้อง ดู สิผัดน้ำมันหอยเมื่อทันรสมื้อนี่ กินคักๆ โลด ซอยบักพริก แล้วก็ผัดคือมื้อนั้นน่ะเนาะ โอ้ย แซ่บนี่ พี่น้องเพิ่นแนะนำมา หุงข้าวฮ้อนๆ ไว้ แล้วก็ผัดอันน้ำมันหอยเนี่ยค่ะ ล้างเห็ดแล้วค่อยสิไปปอกหน่อไม้เด้อเป็นพี่น้องนะ พุ้นน่ะ สิล้างอันนี้ต่อ นี่ละ เดี๋ยวตอนนี้ละ อันนี้อาจจะยังบ่ล้าง มันจะได้ดอกตูมมื้ออื่น ว่าสิพากันไปอีกจักมื้ออยู่ค่ะ เป็นจั่งใดก็ได้เนาะ ว่าสิบ่ได้มื้อใดก็ได้ติดไม้ติดมือมาฝากมาต้อนพี่น้องอยู่นี่ล่ะค่ะ
หมานอยู่ครับ
ล้างจะบึดก็ได้ บัดนี้มาปอกหน่อไม้ซอยกันบัดนี้พี่น้อง สาเห็ดอ่อนค่ะพี่น้อง สาเห็ดอ่อน เสริมสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ก่อน เอามาเฮ็ดหยังติเนี่ยค่ะ เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มคือว่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหน่อไม้ส้มปีนี้ออกดีอยู่ค่ะ พี่น้องกะกินแล้วพี่น้องมัก พี่น้องแซ่บคุ้มกับราคาที่สั่งซื้อไป และอีกอย่างก็เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะค่ะ สาวเสริมก็เลยว่าเอา อันเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้พี่น้องซะ เพราะว่าปีที่แล้วฮอดเดือนมกราเดือนกุมภามามันหมดเนาะ ปีนี้ก็ย่านบ่ฮอดดอก มันบ่หลาย สาวเสริมหาหน่อไม้บ่เก่ง ซอยกันหาคักอันนี้พี่น้อง กับอันสาวหมวยกับเจ้รวยกับไอ้จักร แล้วก็พอได้มีรายได้ไปนำนี่ล่ะ อันนี้เฮายังบ่ได้ฟักเลยเนี่ย เฮาต้องนำไปซ่อมอีกเด้อค่ะ แต่สาวเสริมสิปอกก่อน ปอกหลายๆ เติบแล้ว บัดนี้ให้นายหัวดำมาปอกซอย ให้ลาวไปเตรียมมัน ถึงสิเฮ็ดแนวกินอีก ลาวเตรียมแล้ว แล้วลาวก็ค่อยสิมาเฮ็ดอันนี้ซอยสาวเสริม กินข้าวอิ่มแล้วพุ้นล่ะ ข้าวอิ่มกันเรียบร้อยก่อนหยังก็เฮ็ดอันนี้เรียบร้อยพุ้นน่ะ ค่อยกินข้าว กินข้าวแต่ละมื้อก็ 3-4 ทุ่มก็มีค่ะ บางมื้อ แล้วแต่ว่าอยาก มันเรื่องกินเดิกนอนเดิก ตื่นเช้าอีกเด้ บัดนี้ช่วงเห็ดออกซึ่ง พักผ่อนบ่เพียงพอ แต่ว่ามันก็อยู่บ่เป็นพี่น้องคะ มันอยากออกไปหั้นไปนี่
ไปอย่างเดียวครับ
เออ ไปอย่างเดียว
เพิ่นไปยังก่อนเลย
บ่ได้ว่ามีอันหยังหลายเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้แฮง คันผู้ใดเป็นครีเอเตอร์เพิ่นสิรู้ดีเนาะว่าเกิดหยังขึ้นกับครีเอเตอร์แต่ละคน แต่ว่าอันนี้ด้วยความชื่นชอบ หม่องได้เงินแบบบ่ได้ไปเฮ็ดซื่อๆ ได้ในแอปบ้านดำนี่ เพิ่นอันป่านนี้เพิ่นคงจะเป็นหยังก็ร่ำรวยกันไปแน่ล่ะ ส่วนสาวเสริมอยู่นี่ยังอยู่นี่อยู่ ถ้าเกิดมาจากนี่มันก็บ่ถนัดปานใดเนาะ เด้อเนาะ นั่นล่ะ เอาไปแอบไปเฮ็ดแน่กะ พี่น้องกะสนับสนุนอยู่ดอกล่ะ เข้ามาเด้อสาวเสริมเด้อ ข้อยจะซอยอุดหนุนนู่นนี่นั่น พี่น้องเพิ่นกะเอฟซีเก่าเฮากะหลายอยู่ ปอกไว้จังซี่ก่อน เพราะว่าสิยำ ยำนี่คือสิบ่ได้เอาส่งปลายไว้เด้อค่ะ หน่อไม้ถุงนี่ก็สิเอาไว้ส่งปลาย แต่ว่าเนาะ อันคันเฮามาฟักนี่ บ่ต้องเอาส่งปลายไว้หลาย มันเป็นกีบน่ะ อ่อนๆ เห็นว่าเป็น
กำลังหยวกเนาะ
ไผสิบ่อ่อนสอนจนได้ว่าบอมไป เฮาเมือเอาไม้เกาะ เมื่อคืนเมือเอานะ ใจนะพี่น้องมันอยากได้ปานนั้นพุ้นเด้ค่ะ แม่ก็ว่าอยู่เป็นหยังคือจั่งอัน อยากได้อันหยังก็มักได้มักดีตั้งแต่น้อยนะ แล้วก็แอบย่องกับผู้อื่นแบบผู้ มันเป็นอยากได้โลด เป็นอยากได้ แต่สมัยเฮ็ดงานสาวเสริมสิแบบ โอ้ มีหยังบ่ อันหมู่สั่งหยัง เธอซื้อบ้านเธอมีนั่นมีนี่ขายบ้างจ้ะ หาให้โลดเนาะ บำเนาะเฮาน่ะ มีเขียดก็ไปไต่เขียด เพิ่นหนึ่งเพิ่นสั่งหนูก็ไปไต่หนู หาให้หมด ไอ้ปลาแห้งปลาย่างนะพี่น้อง
ตามออเดอร์ที่
เอาบรรยากาศปอกกันเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสาวเสริมสิแล้วจักโมง ตอนนี้ประมาณเกือบจะ 2 ทุ่มแล้วเนี่ยค่ะ ให้หมูดำเราเล็งปอกให้ค่ะ สาวเสริมก็ได้เป็นผู้ซ่อม นี่แหละนะค่ะ ปอกแบบนี้แหละ บ่แล้วเด้พี่น้อง หน่อไม้ส้มน่ะ พี่น้องอย่าเพิ่งไปฟักโลดเด้อค่ะ มันสิบ่งาม นี่ ปอกแบบนี้ก็มาเจียนเอาแต่หม่องอ่อนๆ ข้อคือมันก็ใส่ได้หมดเนาะค่ะ แล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำให้สะอาด หน่อไม้ส้มฟักออกมาแบบนี้สิงามเลย พี่น้องว่าสาวเสริมกับแม่หมูดำสิแล้วจักโมง เอาซอยกันฟักมื้อนี้ค่ะ สองคนผัวเมียเนี่ยสิซอยกันฟัก เนี่ยดู นี่ละ ไอ้จังซี่ละกะ เอามาล้างน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ตำออกหมดนี่ ติ้วติ้วเพิ่นเนี่ย กินกะแซ่บ แต่เฮาเฮ็ดดีมันกะแซ่บ แม่นแต่ว่าเฮ็ดขายเฮ็ดกิน เฮาก็เฮ็ดจังซี่เนาะ เอานี่พี่น้อง ล้างเสร็จแล้วก็มาฟักบัดนี้ค่ะ ฟักก็ง่ายๆดอก ฟักทรงใดก็ฟัก ผู้ใดมักน้อยก็มัก อันนี้ก็ผู้ใดมักน้อยก็ฟักน้อย ผู้ใดมักใหญ่ก็ฟักใหญ่ มาแล้วบัดนี้พี่น้องนี่ค่ะ แล้วเราก็มาฟักเลยนะคะ นี่เป็นน้ำล้าง อ่อนๆ หน่อไม้นะพี่น้อง ปานบ่ว่าบ่แม่นอันนั้น เนี่ย มาเบิ่งแม่ค่ะ เด้อ นี่ เฮาก็แล้วแต่ฟัก ผู้ลางคนเอาถี่จัดผู้เนาะ เถอะ ผู้ลางคนเอาถี่จัด แต่ว่าสาวเสริมมักใหญ่ใหญ่แน่ อันบ่แม่นใหญ่ดอก อันนี้ว่าเฮ็ดกินขายพี่น้องนะ คันเฮ็ดกินเองบ่ โห โคโรเคเล สากเอา สากเอาโลด คนก็มักยำหัวก่อน ผู้ลางคนก็มักยำท้ายก่อน จังซี่ล่ะเนี่ยพี่น้อง บ้องเฮาก็มีสองคนเกลียนเอา เกลียนเอา บัดอ่อนมาแล้วบ่ โอ้ มื้อนี้แม่ก็ยัดอีกเป็นร้อยพุ้นเด้ เอาหมดมื้อหมดเว็นมื้อนี้ค่ะ ได้บอกแล้วว่าบ่ต้องมาถ่าเด้อแม่ เมือโลดซะดอก บางมื้อแม่ย่าก็มานอนพี้ เราก็มาซอยคืออยู่ค่ะ ซอยกันหมดทุกคน ฟักไปจังซี่ล่ะเนี่ยพี่น้อง เป็นงามไปนี่แหละค่ะ เด้ รวยสวยอยู่เด้ อันนี้มันยังไม่ได้แตกออกจากกันเลยซื่อ ว่าไป หน่อไม้อันนี้แน่น เบิ่งคือน้อยๆ นะคะ บัดฟักแล้วสิได้เป็นกะละมังท่อๆ กันโลด
บ่ตีไง
เออ เนื้อเพิ่นแน่น เนื้อเพิ่นแน่น เพราะว่าไข่อยู่มันก็บ่หน่อใหญ่ อันหน่อน้อยหลาย นี่เราจะมาเอามีดสองคมนี่เกลี่ยนเอา เกลี่ยนเอา แห้งเวลาไปแกงแล้วเป็น หยังก็เป็นเส้นดีๆ เนี่ยค่ะ มันยาวเนาะ เนี่ย ฟักไปแบบนี้แล้วค่ะ สิไปล้างเห็ดก็มาได้ เห็ดอ่อนแล้วมึงดูน่ะ ล้างไปเถอะ
พอล้างแล้วพุ่น
เออ เพิ่งสิไปล้างเห็ดต่อไปนี่ค่ะ อันนี้ก็ไว้ฟักอีกทีนี่ พี่น้อง หน่อไม้ก็สิฟัก สิได้ล้างเห็ดก่อน เพราะว่า แต่ว่าดอกใหญ่เนาะพุ่นน่ะ ปืนดีดี
ดอกงาม
ถ้าแม่นเฮาใส่เกลือไว้ปานนี้ก็แม่นเห็ดปวกจริงนี่ โอ้ นั่นละ โอ้ ขนาดหมู่แรกมันเฒ่าเนี่ย บัดจับมาเบิ่งแล้ว โอ้ แข็งขึ้น เด้ ดอกนุ่มๆ เท่าใดนะบัง ดู บานละ มีหน่อไม้พร้อม แต่ให้ครัวไปล่ะ เจ้าเชิญก็ได้ค่ะ ทำไมหมูดำซอยกันเฮ็ดซอยกันหา นี่ก็ไปอยู่ไว้กิน หามาได้กับประหยัดไปได้อีกคาบหนึ่ง ได้หลายก็ได้เงินไปซื้อของมาไว้ เฮ็ดแนวกินมื้อหน้าอีกคือเก่า วัฏจักรของมนุษย์ค่ะ บ่หากับอยู่ได้เด้อค่ะ มนุษย์โลกอยู่บ่หากับอยู่ได้ แต่ว่าก็สิบ่ได้กินหยังนำหมู่หลาย แค่นั้นแหละ เวลาอยากไปเที่ยวหั้นอยากไปเที่ยวนี่ เงินทองขัดสนจั่งซี้มันก็สิหยังแน่ แต่ว่าคันเฮาหาก็อย่างน้อยๆ เฮาก็รู้จักว่าเฮาสิใช้เท่าใดจั่งซี้ก็ยังไค คือว่าน่ะ สาวเสริมบ่เคยอยู่ล้าๆ สาวเสริมน้อยๆ น่ะพี่น้อง หาอย่างเดียว ให้ขึ้นมาก็ได้ติด แต่ว่าร่างกายก็บ่ไหวนำใจเด้ โอ้ งามนี่บำ เอาว่าแต่เฒ่ามันบ่แม่นเด้อหั่นเด้อ
ดอกต้องเป็น
เออ สงเพิ่นน่ะ
เนี่ยดอกนี้
แต่ว่าอยู่เห็ดคือบ่ออก คือสิเฒ่าแล้วซั่น เห็ดบ่แม่น เห็ดเจียน้ำ รุ่นแข็งกระดืออยู่ อ้อ ปิ้ง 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 เฮาอะ ปิ้งป่นพุ้นน่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ บ่ได้เฒ่าเด้อค่ะ แค่ดอกเพิ่นฉ่ำน้ำ เธอว่าบ่ ข้อยย่านเขาได้กินอันขาหวายก็ดอกอยู่บัด นี่เด้ อันนี้เศษมันก็สิผัดหมดมื้อ ผัด อันใดมันเป็นดอกเป็นชิ้นเฮาก็เอาไว้ อันนี้ไว้สิจี้ เห็ดปวกใหญ่ โอ้ มันบ่ขูดออกจากจังได๋พุ ก็สิได้แจ่วกับเจ้านี่ แจ่วตะขาแล้วบ่ เด้ เห็ดปวกขาวก็ไปแจ่วก็ได้ แต่ว่ามื้อหน้าอย่าปิ้งสุกเท่ามื้อนั้นเด้อ อย่าปิ้งอันใหม่เท่ามื้อนั้น ล้างเห็ดแล้วก็ค่อยสิกินข้าว
แต่มักต้มใส่ปลาทูนะ ใส่บักเล่นจังหน่อย
คันต้มใส่ปลาทูนี่เอาทรงนี่ บำนี่ เห็ดอันนี้หอม
แล้วก็ใส่บักเล่นหน่อยนึง แบบมันลอยคุยไปหอม
เห็ดซีนแข็งเนาะ คนซีนแข็ง เห็ดอันเห็ดใหญ่มาถืกเกลือแล้วบ่อ่อนเด้อบำ กรอบ เนี่ย ดูเนี่ย บ่ได้เฒ่าจักเม็ดเด้เนี่ยพี่น้อง อยากให้มาจับ สีสันนี่พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย อย่ามาตั๋วถ้าสาวเฉิ่ม ข้อยว่าเจ้าว่า ข้อยว่าเห็ดเจ้าเฒ่าแน่นอน อยากให้มาจับพุ้นน่ะพี่น้อง แข็งกระดืออยู่ มันบ่ได้เฒ่า มันสีอิ่มน้ำ เห็ดดูดน้ำ
ฝนดีครับ
ฝนดี โอ้ บำ ว่าซุนี่ อันดอกมันน่ะ เห็นบ่น่ะ มันดอกเป็นดอก อันสมแข็งๆ หมู่นั่นน่ะเนาะ สมบูรณ์อยู่ดิ หมู่นั่นน่ะ เกิดเป็นสายไปอยู่ดิ มันเป็นคูคือกันนะเนี่ยพี่น้อง ทีแรกได้อันม่วน เปิดคลิปหันบ่งามปานใดเนาะบำ
แม่น
มาได้อันนั้นเป็นงามแน่ ก็ล้างง่ายแหล้ว ก็บ่ค้านปานใด อันเห็ดปวกใหญ่เนี่ย เห็ดปวกน้อยติ นอกจากว่าแปรงสีฟันอันนี้สาวเฉิ่มต้องเอามาไว้ขัดเห็ดโดยเฉพาะด้วยนะคะ เอาแปรงสีฟันขัดโลด ขัดดีดี ถ่ายเวียกถ่ายงานให้พี่น้องรับชมแล้วก็ถ่ายผลงานของสาวเฉิ่มกับเนื้อหมูดำที่ไปหามาได้มื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิล้างไว้ประกอบอาหารเมนูคาบหน้าต่อไป มื้อนี้เสนอเมนู เดี๋ยวค่อยไปรับชมกันเนาะค่ะ สาวเฉิ่มสิกินข้าวก่อนแล้วค่อยสิมาฟักหน่อไม้มื้อนี้ แต่สิได้นอนยามใดนะพี่น้องนะ แต่ว่าสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆ กินข้าวกินน้ำก่อน หิวข้าวแล้วค่ะ มันสิเดิกโพดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ